สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมอยู่ในช่องลุงมิตรออร์แกนิกนะครับมื้อนี้ก็สิไปเก็บเห็ดอีกแล้วครับท่านผู้ชม มื้อนี้ออกมาสายครับออกมา เข้าประมาณ3 โมงกว่าๆนะครับ แต่ว่าเห็ดไข่ครับ มีแต่เห็ดไข่เขียวครับพี่น้องส่วนมากดินแถวนี้เห็ดมีเห็ดไข่เขียวนะครับ สำหรับพิกัดมื้อนี้ก็หม่องเก่านะครับพี่น้องครับ พิกัด ฝั่งซ้ายลำน้ำห้วยทันนะครับตำบลกระออมอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์นะครับ เห็ดไข่ก็สิมีแต่เห็ดไข่เขียวนะครับเริ่มบานเนี่ยโอ้ยบ่ได้มามื้อนึงบานตัวนี้
นี่บ่นี่เอ้าโทรศัพท์มันเฒ่า
เฮ็ดหยังก็ได้
เห็ดแดงครับท่านผู้ชมครับ ไปเดินย่างรอเบิ่งครับเผื่อพ่อได้แกงบ่มื้อนี้ครับ ก็บ่ได้แกงได้หน่อยก็สิป่นนะครับมื้อนี้เด้อท่านผู้ชม ย่างเลาะเล่นๆไปครับท่านผู้ชม
เฮ็ดอีหยังน้อท่านผู้ชมนี่
นี่ครับเห็ดปวกไก่น้อยกำลังออกครับ
แม่นเฮ็ดปัวไก่หน่อยบ่น้อ เฮ็ดไก่หน่อยบ่น้อ โอ้เต็มเลย
โอ้ยเห็ดไข่เฒ่าแล้วครับเอาไว้เฮ็ดเสื้อปีหน้าซะบ่ต้องเอาดอก เอาไว้ทำเชื้อดีกว่าครับตัวนี้ครับเอาไว้ทำเชื้อปีหน้าครับบ่ต้องเอาดีกว่า นี่มาเอาดอกจูมนี่ดีกว่า นี่ตัวนี้ดอกจูมๆนี่ครับ ป่าแถวนี้มีแต่ ส่วนมากสิเป็นเห็ดไข่เขียวนะครับท่านพี่น้องครับ ท่านผู้ชมเบิ่งโอ้ย่างมาพอดีมาพ้อโพนปวกหน่อยนึงเห็ดหยังนี่เห็ดปวกบ่ ลองงัดขึ้นมาเบิ่งแม่นเห็ดปวกบ่ จิ้มมาเบิ่งแม่นเห็ดปวกบ่นี่
หักจ้อย
จิ้มขึ้นมา
เรียบร้อย
งัดขึ้นมาเบิ่งท่านผู้ชมครับให้ท่านผู้ชมเบิ่งแหน่ครับ เบิ่งเลยครับท่านผู้ชมครับเบิ่งขาเขาครับสิแม่นเห็ดปวกหรือบ่แม่นครับ เห็ดปวกนะครับท่านผู้ชมโอ้ยดอกคืออ้วนงามนะครับท่านผู้ชมครับ ได้จัก20ดอกบ่เด้ครับ ดอกเดียวขอรอครับพี่น้องหาบ่พ้อ หาเก็บบักกล้วยน้อยกินดีกว่านี่ผลไม้ป่าครับท่านผู้ชมบักกล้วยน้อยกำลังสุกเด้อครับท่านผู้ชมนี่ครับ มื้อนี้วันที่4 สิงหาคมพุทธศักราช2565นะครับบักกล้วยน้อยสุกแล้วครับปีนี้
ต้นนี้ไว้ฮะ
กำลังสุกครับกำลังแซ่บหวานนะครับบักกล้วยน้อยครับ กินแก้เมื่อยไปครับ
นี่ก็หวาน
กำลังเหลืองกำลังหวานเลยครับบักกล้วยน้อยครับแถวนี้เอิ้นบักกล้วยน้อยนะครับแถวอื่นจักเพิ่นเอิ้นจั่งใดบ่รู้คือกันครับ
ต้องเปิดมาให้จ้ะ
โอ้บ่พ้อดอกนี่ เห็ดไข่ใหญ่ครับพี่น้องป๊าดโธ่ ปีนี้ ฤดูกาลนี้ สิมีดอกนี่แหละครับใหญ่สุดครับท่านผู้ชมครับ ฤดูกาลนี้มาพ้อดอกใหญ่มาพ้อของใหญ่นะครับท่านผู้ชม รู้สึกว่าใหญ่ครับดอกนี้ครับ ปาโธ่ ดอกยางใหญ่เลยครับที่หาดอกก็สิแกงอิ่มเลยครับนี่ ดอกใหญ่แห้งครับ แต่ว่าบาน รู้สึกว่าบานแล้วครับแต่ว่าบ่เป็นหยังครับเดี๋ยว ก็เบิ่งเพิ่นก่อนว่าตรวจสอบก่อนว่าถ้าแกงได้ก็สิแกงแกงบ่ได้ก็สิป่นนะครับท่านพี่น้อง เบิ่งครับท่านผู้ชมครับเป็นจังไดครับโอ้ยังดีอยู่ครับสภาพยังดีอยู่ครับ ท้องเพิ่นยังดีอยู่ครับแต่หลัง ถูกกัดจอไปแน่นิดหน่อยครับ นี่ลูกเพิ่นยังเหลือบ่โอ้มีลูกเหลืออยู่ตัวหนึ่ง มาพ้ออีกแล้วครับดอกหนึ่งครับโอ้แถวนี้เห็ดไข่ ดอกบานหมดแล้วตัวนี่เห็ดไข่บ่ได้มามื้อหนึงดอกเห็ดไข่บานหมดเลย
ดอกนี้นี่ น้อง
รู้สึกว่าบานเห็ดไข่เขียวนะครับพี่น้อง รู้สึกว่าสิตัดขาแล้วสิหอมนะครับเห็ดไข่ ดอกบานนี่ครับ รู้สึกว่าจะหอมกว่าดอกจูมนะครับ
น่ะเหลือไหม เอาละเอาละ
ตัดขานี่หอมหุ้ยเลยครับ ดอกจูมนี่บ่ค่อยหอมปานใดครับ นี่ครับดอกจูมบ่ค่อยหอมปานใด ดอกจูมก็ มาเก็บเด่นเพิ่นเพิ่นลงเรือให้อยู่นิดๆหน่อยๆครับ สิพอได้แกงอยู่ดอกครับมื้อนี้ครับดอกใหญ่ครับ นี่ครับดอกจูมก็ได้แน่อยู่บ่หลายครับแต่พอได้แกงน้อยๆนึงแหละ แล้วแรงอยู่ดอกมื้อนี้ มาสวยซ้ำนี่ก็เอาเลยครับท่านผู้ชมครับ ถือว่ามาสวยเนาะครับคือว่ามันมาสวยก็เลยว่ามันย่างเล่นๆเบิ่งคนก็หลายครับ ได้น้อยๆก็เอาครับบ่เป็นหยังพอได้แกงครับถ้ามันได้น้อยก็จะไปป่นนะครับท่านผู้ชม พอดีได้พอแกงอยู่ครับนี่ เห็ดหยังน้อยเนาะคืองามแต่ โอ้เห็ดเผิ่งขมครับเห็ดเผิ่งแง่นะครับ กินได้แล้วคือกันนะครับท่านผู้ชมครับแต่ว่าต้องต้มก่อนนะครับ ต้มให้สีมันจืดพุ่นล่ะครับช่วยกินครับ แต่ว่ากินได้คือกันครับผมลองกินเบิ่งแล้วครับกินได้อยู่ครับ คันมันจืดแล้วนี่ปานเห็ดเผิ่งตองนะครับ นี่ครับเห็ดไข่เขียวอีกแล้วครับ ดงนี่พอที่เห็ดไข่เขียวเลยครับพี่น้องครับ ป่าฝั่งซ้ายลำน้ำห้วยทันนะครับพี่น้อง ตำบลกออำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์นะครับ ป่าฝั่งซ้ายนะครับแต่ป่าฝั่งขวานี่สิเป็นเขตอำเภอเมืองจันทน์นะครับ ป่าฝั่งขวาสิเป็นเขตอำเภอเมืองจันทน์อำเภอห้วยทันไปพุ่นนะครับแต่ป่าฝั่งซ้ายจะเป็นอำเภอสำโรงทาบ ไปโน่นนั่นไล่ไปนี่นะครับ นี่ครับดอกใหญ่ครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้พ้อแต่ดอกใหญ่เลยครับ คือฝนตกเมื่อวานนี่บ่เพิ่นดอกเพิ่นเลยใหญ่ ถูกฝนแหน่จักหน่อยก็เลยใหญ่เลย นี่ครับดอกจูมก็สังเกตง่ายๆนะครับเห็ดที่กินได้นี่มันสิมี ฮอยแมงกินก่อนไทเฮานะครับ คือสิบ่เบื่อดอก
อย่าเพิ่งมัดก่อน
สังเกตง่ายๆนะครับท่านผู้ชมที่บ่ฮู้ว่าเห็ดหยังสิกินได้บ่ได้นะครับ
มันดอกมันเรื่อง
มีฮอยแมงแทะไปกินไปแน่น้อยนึงนั่นน่ะกินได้แท้แน่นอนครับแต่เห็ดดอกงามๆนั่น อันตรายนะครับถ้าบ่เคยกินก็อย่ากินนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าผมสิเก็บแต่เห็ดที่เคยกินนะครับเห็ดบ่เคยกินผมก็สิบ่เก็บนะครับ จังเห็ดไอ้ปวกไก่น้อยจังซี่ก็บ่เก็บนะครับ มันเก็บยากครับกินได้อยู่ครับหมกแซ่บอยู่แต่ว่ามันกินยากก็เลยบ่ได้เก็บนะครับ เห็ดถ่านลางมื้อก็เอาลางมื้อก็บ่เอานะครับ มื้อนี้ก็ได้เห็ดไข่กับเห็ดแดงกับเห็ดปวกแหน่จักหน่อยก็ ส่ำนี้ก็พอแกงแล้วครับ ขอบคุณท่านที่รับชมนะครับขอบคุณที่ กดไลค์กดแชร์นะครับท่านที่รับชมก็
อุ้ย จะดอกใหญ่ๆเว้ย
อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สำหรับผู้ทำคลิปนั่นแหละเด้อครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ กับกินบ้างเนาะ